คนมักจะมองว่าโรคจิตเวชเนี่ยหรือ mental illness เนี่ยมันเป็นเรื่องของสมองผิดปกติอย่างเดียว แต่ในความจริงแล้วเนี่ยร่างกายของเราอะครับมันเชื่อมโยงมากกว่าที่เราคิดเราเรียกว่า system biology เวลาสมองเราทำงานผิดปกติเนี่ยหรือ brain มัน dysfunction เนี่ยอาจจะทำให้เกิด depression ภาวะซึมเศร้า วิตกกังวล หรือ anxiety หรือ OCD หรือ bipolar พวกเนี้ยมันคือการผิดปกติใช่ไหมแต่คนส่วนใหญ่คิดว่าเป็นของสมองหรือ brain dysfunction แต่จริงๆเนี่ยมันหลากหลายปัจจัยครับร่างกายของเรา อย่างแรกคือ external stressor เนี่ยความเครียดจากสิ่งแวดล้อม การทำงานปัญหาความขัดแย้งกับคนรอบข้างเนี่ยก็ทำให้เกิด dysfunction ได้ใช่ไหมครับหรืออย่างที่2เนี่ยที่คนไม่พูดถึงคือ nutritional deficiencies คือการขาดสารอาหารครับอย่างเช่นโอเมก้า 3 น้ำมันตับปลาเนี่ยวิตามิน B แมกนีเซียม หรือแม้แต่กระทั่งท้องสุขภาพจิต depression ต่างๆเนี่ยดู gut microbiome หรือยังจุลินทรีย์ในลำไส้ไม่สมดุล ซึ่งเขาบอกว่าลำไส้เนี่ยมีจำนวนเส้นประสาทมากกว่าหัวสมองด้วยซ้ำไป หรือแม้แต่กระทั่ง environmental toxin สารเคมีโลหะหนักอยู่ใน PM 2.5 ที่เราเจอทุกวันที่สูดอากาศเข้าไปพวกเนี้ยมันทำให้เกิด root cause ในเรื่องของจิตเวชได้หลากหลายทางมากเลย หนึ่งในนั้นที่สำคัญมันมี study ครับมาจากการขาดสารอาหารยกตัวอย่างเขาแบ่งคนเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกให้กิน whole food คือกินอาหารดี กับกลุ่มที่ 2 คือกิน ultra processed foods ที่ทำให้ระบบการสื่อสารในร่างกายมันรวน กลุ่มที่เขากิน whole food เนี่ยอาหารดีอาหารคลีนเนี่ยลดการรุนแรงได้ถึง 97%แล้วเขาก็มีการทดลองกับกลุ่มนักโทษด้วยนะครับให้ทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพเนี่ยปรากฏว่าอัตราอาชญากรรมรุนแรงเนี่ยลดลงถึง 56%เพราะฉะนั้นเวลาพูดถึง mental health เนี่ยปัญหาที่คนคิดว่าเป็นมาจากสมองเนี่ยเราอาจจะต้องมองกว้างกว่าเดิมแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องสมองนะครับแต่มันเป็นถึงเรื่องร่างกาย system biology โดยรวม เพราะฉะนั้นการแพทย์เราไม่ควรจะมองเป็น location ว่าปวดหัวต้องไปหาหมอหัวปวดท้องไปหาหมอท้องปวดขาก็ไปหาหมอขา จริง ๆ ร่างกายมันเชื่อมกันเป็น system biology มันเชื่อมกันมากกว่าที่เราคิดครับ